สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด
รู้สิ่งอันควรรู้ ยิ่งรับยิ่งรู้ เรื่องราวรู้จริง ยิ่งรู้ยิ่งรู้
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะ น้องพิมพ์พิมพรัตน์ค่ะ
ครับผมโสพลเพชรสว่างครับ
ครับสวัสดีครับของเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ก็เป็นประจำแบบนี้นะคะ เช้าวันจันทร์
ครับ
สายๆไม่เช้าละ
วัน
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานเดินทางจากบุรีรัมย์มาโอ้โหรถแน่นติด
ค่ะ ค่ะ รถเยอะเลยใช่ไหมคะอาจารย์
แต่เมื่อเช้ามา จากบ้านมานี่แป๊บเดียว
ค่ะ
รถไม่ติดงั้นอะไรไม่แน่นอนเลย
ครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าวันหยุดตั้งแต่วันศุกร์
นะครับ
ใช่
เสาร์อาทิตย์นะคะก็หลายคนก็กลับต่างจังหวัด
หยุดยาวครับ
แต่
ครับ
นะคะ
ผมกลับไปบ้านก็มีทั้งโทรศัพท์และมีทั้งผู้มาพบเนี่ย
ค่ะ
ก็มีเรื่องที่จะ ทางพระคุณเจ้าจากทางจังหวัดเลยได้โทรศัพท์มา
ค่ะ
ว่าวัดเนี่ยอยู่ในที่
ครับ
ก็อยู่ในเขตป่าสงวนแหละ
ค่ะอาจารย์
นะครับ อยู่มาตั้ง20 กว่าปีแล้วมี อาสนะสงฆ์มีกุฏิมีทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
เนี่ยปัญหาว่าจะยื่นขอจดทะเบียนได้อย่างไร อันนี้ผมว่าต้อง ยื่นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พัฒนากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไปอยู่จังหวัดเลยแหละ
อ๋อ
ค่ะอาจารย์
นะครับสมัยก่อนผมเคยเป็นสสเคยยื่นหนังสือไป
ครับครับ
วัดที่อยู่ในเขตสปกเขาก็จัดตั้งได้
อ๋อ
มันมีข้อยกเว้นบางอย่างนะครับเหมือนอย่างที่วัดที่ตั้งอยู่ที่สาธารณะเนี่ยที่อำเภอที่นางรองเนี่ย
ครับ
ไปสร้าง เมรุไว้เรียบร้อยแล้วหมดไปล้านกว่า
ค่ะ
ไอ้คนก่อสร้างที่ออกแบบมานี่มันคิดราคาแพงพระคุณเจ้าเลยไม่ให้สร้างให้คนอื่นก็ไปร้อง ศาลปกครองสั่งทุบ มันน่าเสียดาย
อืม
และที่ตรงนั้นก็มีคนบริจาคมีโฉนดอยู่
ครับ
ประมาณ3 ไร่แต่ที่จะสร้างวัดได้มันต้อง6
ค่ะ
ไร่ขึ้นไป
ต้อง6 ไร่ขึ้นไปใช่ไหมคะ
ที่6 ไร่ขึ้นไปมันก็มีที่สาธารณะเขาก็ครอบครองอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้คือปัญหาว่า จริงๆแล้วนี่ถ้าตามกฎหมายนี่ที่สาธารณะนี่จะยกให้ใครก็ไม่ได้ต้องออกเป็นพระบัญญัติ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มันต้องมีการแก้ถ้าหากว่า
ครับ
ผมว่ารกวัดดีกว่ารกคนเนี่ยดีกว่ารกคนชั่ว นะมีวัดอยู่จะอยู่ในป่าได้ท่านจะช่วยรักษาป่าต่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ๆนะครับอันนี้ก็ถือโอกาสเรียนว่า หนึ่งต้องทำเรื่องถึงรัฐมนตรีว่าการ กระทรวง
กระทรวงทรัพย์นะครับครับ
ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสำหรับที่อยู่ในเขตป่าสงวนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปต่างๆไป มีชื่อกรรมการมีชื่อชาวบ้านร้องไป เราอาจจะไม่ต้องไปพบเองนะครับส่งเป็นจดหมายไปแต่ขอว่าให้ลงทะเบียน ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับส่งทางไปรษณีย์
ครับ
ลงทะเบียนตอบรับคือแน่นอนว่าต้องมีคนเซ็นรับได้ถึงแล้ว แต่ถ้าเป็นสสได้มันดี
ดีกว่า
นะครับเขาเห็นแล้วเขาจะได้
อ๋อครับครับ
ตอบมา
แต่พูดถึงในเรื่องค่ะ
ส่วน ถ้าเป็นที่สาธารณะนี่ผมว่ารัฐมนตรีมหาดไทย หนึ่งอาจจะทำเริ่มต้นไปให้มีการถือ
แยกส่วนกันนะคะ
ในการอาจจะไปเสนอกฎหมาย
ค่ะอาจารย์
ถ้าเป็นที่สร้างวัดอยู่นะฮะมันไม่นั่นก็น่าจะ
ครับ
ถือว่ากฎหมายยกเว้นมาสร้างวัด
ครับ
และทางส่วนท้องถิ่นเห็นด้วยอย่างนี้มันก็ควรจะอนุญาตได้
อืม
นะครับ
ถือ
ตรงนั้นไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมคะอาจารย์แล้วถ้าเป็นที่ที่แบบว่าชาวบ้านประชาชนเนี่ยเขาถวายแล้วก็ให้ท่านสร้างเพื่อจะทำวัดอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะถ้า
ครับ
แล้วที่สาธารณะที่บ้านหนองลีเนี่ยก็ไม่ทำอะไร
เป็นลักษณะแบบนั้น
ที่รกร้างว่างเปล่าทิ้งเอาไว้
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วชาวบ้านก็ไปนิมนต์พระมาอยู่ดีซะอีกมาอบรมจิตใจสอนธรรมะนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วมีอันหนึ่งที่ปัญหาที่เขามาถามก็คือเรื่องสคหนึ่งโดยสปกมาทับอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าสคหนึ่งเนี่ยมันเป็นที่ของเรา
อืม ครับ
ตั้งแต่2479มีประมวลกฎหมายที่ดินบอกว่าใครได้ครอบครองที่ดินแล้วให้ไปแจ้งสคหนึ่ง ก็ออกหนังสือเอกสารสิทธิ์เรียกว่าสคหนึ่งให้ก็ทำกินปัญหาว่าเราไปครอบครองอยู่ว่า20ไร่แต่ออกสคหนึ่งเพียง10ไร่
ครับ
หรือ5ไร่
ครอบครองมากกว่า
หรือ7 ไร่ ครอบครองมากกว่า
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้มีปัญหาในออกโฉนดซึ่งก็ยังสามารถที่จะออกได้ มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่จากการวินิจฉัย
อืม
ทีนี้ปัญหาอย่างนี้อย่างที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติตอนนั้นผมเป็นสสอยู่
ครับ
หลายตำบล มีสคหนึ่งและอกเขาก็ประกาศพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นสปกก็ทับหมดเลย
ค่ะ ทับสกหนึ่ง
อืม
ทีนี้ชาวบ้านไม่เข้าใจเห็นว่าสปกโอ้มีตราครุฑ
ค่ะ
นึกว่าเหมือนโฉนด
ครับ
<laughs> นึกว่าโฉนดก็เฉยไป ซึ่งตรงนี้ปัญหาอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมนะว่า สที่ดินสปกไม่ใช่ที่ของเรานะครับ เป็นที่ของหลวงพูดภาษาชาวบ้าน
ถึงมีครุฑก็
คือคนไป
อ๋อ
ไม่ใช่ที่ของเรา
บุกรุกป่าสงวนแล้วบุกรุกป่าสงวนแล้วเนี่ยเขาผิดเขาก็จับ
ครับ
ค่ะ
เขาเลยออกสปกมาแต่เงื่อนไขว่าเพื่อให้เกษตรทำเกษตรกร เกษตรกรรมเนี่ยต้องเป็นเกษตรกรที่ยากจนไม่มีที่ทำกิน
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณมีที่100 ไร่แล้วเนี่ยเขาไม่ให้ต้องไม่มีที่ทำกินเป็นข้าราชการก็ไม่ได้
ตรงนี้ถึงจะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสปกคือที่ของหลวง แล้วเขามีเงื่อนไขว่าจะต้องตกทอดทำทายาทเท่านั้น แล้วมันมีกฎหมายเฉพาะอย่าทำพินัยกรรมยกให้ใครก็ไม่ได้จำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้
ค่ะ
มีครั้งหนึ่งที่ท่านทักษิณออกมติครม.มาให้สปก.ไปกู้เงินไปค้ำประกันการกู้เงินจากธกส.ได้เพื่อให้มีเงินหมุนเวียน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากทำผิดเงื่อนไขสปก.ยึดที่คืนได้อย่างบุรีรัมย์เคยมีเอาไปขายนี่สอบไป
ครับ
แล้วแต่ละจังหวัดเขาจะมีประธานก็คือ ประธานอนุกรรมการคือผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ
สอบเสร็จเขายึดคืนเลย
อืมครับ
เป็นของสปก.ทีนี้ปัญหาที่ผมเรียนว่าที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ผมเป็นสสผมก็เชิญสปก.มาเชิญเจ้าหน้าที่มาเชิญพวกชาวบ้านมา ขอเพิกถอนสปก.เรามีที่อยู่ตรงนี้สปก.มาทับหมดเนี่ยเพิกถอนออกเมื่อเพิกถอนออกสปก.เราก็ไปออกโฉนดได้ไปออกนส.3ได้ออกโฉนดได้เป็นของเรา
ครับ มาทับครับ อ๋อ ครับ
เราจะจำหน่ายจ่ายโอนจะยกให้ใครยังไงก็แล้วแต่เรา แต่สปก.ไม่ได้นี่มันต่างตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่มาหารือผมเรื่องของที่อำเภอนางรองเนี่ยมีอยู่รายหนึ่ง
อ๋อ ครับครับ
ว่าสปก.อยู่7ไร่แต่สมัยพ่อแม่มาและอันนี้มาทับเพิ่งมาหาผมผมก็บอกต้องทำเรื่อง ให้เพิกถอนก่อน
โทษถอนสปกออกไปก่อน
สปก. ก่อน
ครับ
ค่ะเดี๋ยวส่วน
นี่เขาก็จะมาตรวจสอบถ้ามีสค1จริง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของโบราณเราบางทีสค1ของพ่อมีตั้งนานแล้ว
มีมาก่อนแล้ว
แต่ทีนี้ว่าลูกไม่รู้ไง
ครับครับ
พ่อตายไปก็เพิ่งมาโผล่ตอนหลัง ถึงจะรู้อันนี้เพราะฉะนั้นเรื่องเอกสารนี่ครับเรียนท่านว่า
อืม
นะครับอย่างว่าเราเป็นพ่อนี่ก็บอกให้ลูกเต้ารู้ซะ มีที่ตรงไหนยังไงมันจะได้เราไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวจะมีปัญหา
อย่างผมเมื่อวันที่25เนี่ยผมบินจากอุดรมาถึงกรุงเทพแล้วก็บินนั่งรถไปถึงอำเภอหนองหงส์ เพื่อนกันกำนันจันอดีตกำนันเนี่ย นะฮะเป็นเพื่อนรักกันมาช่วยกันมาตลอดสมัยก่อนรักกันนี่
ครับ
กินข้าวบ้านเขาเข้ามาบ้านผมมีเรื่องมีราวแล้วก็ช่วยกัน
ค่ะ
ถึงเลือกตั้งกับคนมาปราศัยที่
ช่วยกัน
บ้านโคกกลางเนี่ยตำบลห้วยหินไม่ต้องใช้เงินเลย
อือฮึ
ปราศัยชอบโสพลมาทีหนึ่ง
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อนกันก็เลยไปกำนันตาย ลูกมันโทรศัพท์มาเราก็เลยจำเป็นต้องวิ่งจากอุดรบินจากอุดรมาแล้วก็วิ่งไป
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถือ ยังไงก็เพื่อนกัน
ครับ
นะครับเขาก็ต้องการให้เราไปร่วม อันนี้ก็เรียนว่าก็เพื่อนคนหนึ่ง71 74คนตายผม73ผู้ใหญ่เข็มนี่72 อีกคนหนึ่ง71
ครับ
4คน74ไปแล้ว ผมก็บอกว่ามีอีก2คนบอกฮะมึงห้ามตายก่อนกูนะต้องไปเผากู
<laughs> ครับ
มีฝากกันไว้ก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
คืออย่างนี้คนเรามันได้รักกันจริงๆมันก็ยังไงก็ต้องอยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องไปนะครับ
ครับ ครับ
ไอ้นี่ก็ขออนุญาตที่จะ บอกพี่น้องว่าในที่สปก.นั้น ถ้ามันทับอยู่ก็สามารถร้องขอให้เพิกถอนได้และเราก็สามารถไปออกโฉนดนส.3ได้นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบ
ค่ะก็มีคำถามจากทางบ้านค่ะอาจารย์
พรุ่งนี้ เดี๋ยวผมเอาการเมืองนิดนึง
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้เห็นบอกว่ามี
ที่คุณเก่งการุณที่
ค่ะ
อ๋อที่
ดอนเมือง
เขตดอนเมืองค่ะ
ดอนเมืองครับเขตดอนเมืองครับ
เลือกตั้งซ่อมใช่ไหมคะ
ถูก ศาลตัดสินโดนใบแดงไปศาลฎีกานี่ก็ต้องเคารพศาลนะ
ค่ะ
ก็จะมีการเลือกตั้งซ่อมก็สู้กันสองค่ายแหละพรรคเพื่อไทยนี่ ซึ่งเป็นฐานเป็น
เป็นเจ้าถิ่นเหมือน
เจ้าของ
เจ้าถิ่น
กันนะครับ
ของเก่งการุณ
ครับ
พื้นที่ค่ะเจ้าของ
ครับผม
เอาคุณแซ
พื้นที่ค่ะ
มมาลงแซมยุรนันท์
ครับ
ค่ะ
ส่วนประชาธิปัตย์ก็คุณแทนคุณมาลง
ค่ะดาราทั้งคู่เลย
นะครับ ก็จะเลือกใครยังไงก็อยู่ที่พี่น้องเขต
ครับ
ดอนเมือง
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็น่าจะดู
ถ้าเห็นว่าอยากให้นายกยิ่งลักษณ์ทำงานต่อบริหารต่อก็เลือก
คุณแซม
พรรคเพื่อไทยคุณแซมไป
ค่ะ
ครับ
ถ้าเห็นว่าจะให้ประชาธิปัตย์มาเป็นฝ่ายค้านก็เลือกคุณแทนคุณไป
ค่ะ
ครับ
ซึ่งคะแนนหนึ่งก็มันก็ไม่มีผลที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่มันเป็นการแสดงมติว่าฉันชอบนายกยิ่งลักษณ์ ชอบผลงานยิ่งลักษณ์เลือก ยุรนันท์เลือกพรรคเพื่อไทย
ครับ
พรรคเพื่อไทย
ครับ
ถ้าชอบประชาธิปัตย์เลือกพรรคประชาธิปัตย์นะ
ครับ
ค่ะคุณแทนคุณ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็
ครับ
เป็นเรื่องของการเมือง
พรุ่งนี้จะมีการสมัคร
ค่ะอ๋อเริ่มสมัครพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ได้เบอร์กันก็คงจะมีการ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทีละกันว่าใครอยู่เบอร์ไหนนะคะ
ไปปราศัย ครับ นะ
ก็ในส่วนของการเมืองมีอะไรร้อนระอุอีกไหมคะอาจารย์
ก็เล่าถึงวันที่24ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ผมวันนี้ผมไปตรวจราชการที่ไปดูสมุนไพรที่ หนองคายแล้วก็มาดูสมุนไพรที่โรงพยาบาล ที่ของ อุดร
ครับ
โรงพยาบาลใหญ่มาก
ครับ
พวกลาวข้ามฝั่งมารักษาเยอะ
ค่ะ
นะครับทีนี้ปัญหาว่าสมุนไพรจะนี่กระทรวงก็ต้องการให้ใช้สมุนไพร อยู่ในสมุนไพรก็มีประโยชน์อย่าง
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ที่มีข่าวน้องอ่านที่
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยละกันนะคะเขาบอกว่าของงานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะอาจารย์วันที่30พฤษภาคมถึงวันที่2มิถุนายนช่วงสิ้นเดือนนะคะอีกไม่กี่วันเขาก็มีในเรื่องของการแจกสมุนไพรนะคะในแต่ละวันมีอยู่
ไอยอไงอ่านไอยอ
อืม
4ชนิดนะคะ1ชนิดที่หยิบมาฝากละกันอย่างยกตัวอย่างในเรื่องของใบยอต้นยอเนี่ยแหละค่ะอาจารย์บอกว่าแหมจริงๆแล้วเป็นยาที่มีประโยชน์นะคะเขาบอกว่าเป็นพืชที่เราคุ้นเคยกันเป็น
ครับ
ดีอยู่แล้วคือทานอยู่แล้วนะคะปกติใบยอนี่ทานกับอะไรอร่อยคะอาจารย์
ครับ ก็มาห่อหมก
ห่อหมกอร่อยครับ
ลองใช่ไหมคะ
ลอง
ครับห่อ
ใช้ลอง
ห่อหมก
ครับ
ห่อหมกนะคะเขา
บางทีผมยังชอบจิ้มสดๆเลย
ค่ะเขา
ครับ
ใบอ่อนๆ
บอกว่ามีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างสูงมากเลยนะคะเขาบอกว่าใบยอเนี่ย100 มิลลิกรัมเนี่ยมีวิตามินซีถึง76 มิลลิกรัมเลยนะคะพี่ป๋อง
ครับ
นี่วิตามินซีเยอะ
นะนี่สารอาหารนี่เขาเลยนะคะ
เยอะครับ
เอาสอง
มากกว่ามะนาวถึง2เท่าเลยนะมีแคลเซียมเนี่ย 350 มิลลิกรัมค่ะอาจารย์
เนี่ยแคลเซียมคือพวกกระดูกนะ
ครับ
พวกกระดูก
ครับ
ถ้าเรากิน
ค่ะโอ้นี่ไม่ทราบเลยค่ะ
ผมถ้ารู้งี้กินแต่ก่อนมาก็คงจะกระดูกไม่เป็นไรแหละ
ถ้าเรารู้ตอนนี้น่าจะกลับไปหาใบยอมาทานน่าจะเริ่มทานอยู่นะคะก็เรียกว่ามีวิตามิน
นี่กระดูก
A นะมีธาตุเหล็กค่ะ
วิตามินเออีก
ครับ
มีฟอสฟอรัส
ธาตุเหล็ก
ครับ
ซึ่งมีปริมาณที่สูงมากเลย
ตรงนี้เราจะเห็นว่าไอ้ใบยอเนี่ยมันอยู่ทั่วไปมันปลูกง่าย
ค่ะ อ๋อ
เชียบ
เอามาจิ้มน้ำพริกก็ได้
ขึ้นง่ายด้วย
มีลูกค้าปลูกใบยอขายนะครับ
ค่ะ มีไหมคะ
เลย
ที่ จังหวัดอ่างทองครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะอืมค่ะ
ไปปลูก
เป็นธุรกิจเลย
ปลูก เป็นธุรกิจเลยครับวันหนึ่งนี่เก็บใบยอขายเนี่ยนะครับวันหนึ่งได้อยู่ประมาณ
ค่ะ
2,000 กว่าบาท
โอ้
โอ้โห
โอ้นี่เขา
ไม่ใช่น้อยเลยนะ
ไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะเขาเอาใบยอไปทำไม
ก็ส่งตลาดครับ
อ๋อ
ส่งตลาดกิโลหนึ่ง
จริงๆแล้วนอกจากที่แบบไปลองห่อหมกแล้วเขาทำอย่างอื่นแล้วอร่อยอีกได้ไหมอะใบยออะพี่ป๋องต้องถาม
ก็
เคยมีอย่าง
ท่านอาจารย์
คงเอาไปแกงเอาไปอะไรได้นะครับ
นี้
อืมค่ะ
นะฮะ
แกงก็ได้เคยมีอย่างนี้ที่เคยมีครั้งหนึ่งที่ฮือฮากันมา
ครับ
ค่ะ
เอายอลูกยอเอาพวกนี้ไปหมัก
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นเขาบอกเป็นสมุนไพรเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ครับ
กินรักษาหน่วยสานี่เพราะงั้นมันต้องมีคุณภาพแน่นอนแหละ
กินน้ำลูกยอ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าถ้าใครอยากนะคะได้ต้นสมุนไพรนะเขาแจกเป็นต้นนะคะไม่ได้
นะครับ
ครับ
เป็นใบเป็นอะไรนะแบบว่าแจกเป็นต้นเลยก็ไปใน
ครับ
งานวันที่30พฤษภาคมถึงวันที่2มิถุนายนนะคะ
ทีนี้ที่ผมเล่าถึงพอเสร็จผมไปที่ หนองคายก็ไปดู
ค่ะ
ครับ
ที่โรงพยาบาลของพลพิสัยโอ้โห ผลิตไม่ใช่น้อย
ครับ
ยาดีๆทั้งนั้นของสมุนไพรเราทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มาที่ อุดรนี่เสร็จแล้วตอนเย็นก็แวะไปดูท่านเฉลิมปราศัยคนเยอะ
ค่ะอาจารย์
โอ้ผมว่า 3-4 หมื่นคน
ที่อุดรนะครับท่านครับ
ครับ ทั้งเสื้อแดงเสื้อไม่แดงก็เต็มนั่นแหละ
ครับผม
ไปนั่งฟังกัน
ท่านอดิศรพูดผมก็นั่งอยู่
ค่ะ
แล้วบังเอิญไปเจอนะไปหนองคายก็เจอแฟนรายการเรา
ครับ
อาจารย์ผมดูประจำดีมากไอ้คลายทุกข์ประชาชน
ค่ะ
มาอุดรก็มี
ครับ
ที่เขาจะให้ผมปราศัยผมเจ็บกระดูกเจ็บหลัง
ค่ะ
ยืนนานไม่ได้ผมก็บอกเอาไว้กำลังซ่อมอยู่กำลังซ่อมสุขภาพอยู่
ครับ
นะคะช่วง
นะครับไอ้นี่ก็วันนั้นปรากฏว่าท่านอดิศรพูดท่านเฉลิมพูดนี่ โดยฟังเสียงมติประชาชนต้องการให้ ทักษิณกลับมา
อืม
ค่ะ
พอพูดถึงทักษิณกลับมาเฮ้กันหมดเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ ความรักความผูกพันระหว่างประชาชนที่เลือกนายกมาบริหารเอาเงินภาษีเข้ามาใช้เกิดประโยชน์พี่น้องเขาก็ติดอยู่
ค่ะอาจารย์
แล้วก็หลายคนที่บอกนะ
ครับ
คนอื่นจ่ายเงินเยอะแยะนะไม่เลือก เลือก พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
อืม
เนี่ยมันเป็นแนวทางที่ดีของประชาธิปไตยอย่างอุทันที่ ดอนเมืองนี่เอาใครไม่ใช้
ค่ะ
ถ้าเลือกเงินได้เงินใช้แต่ท่านอาจจะไม่ได้คนใช้
ครับ
ถ้าเลือกคนได้คนใช้ และท่านจะได้เงินได้เงินก็คืออย่างนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีสมมุติว่าคุณแซมเป็นสสก็ไปของบประมาณมาในการที่จะมาพัฒนาเป็นเรื่องส่วนรวมเราต้องแยกส่วนตัว
อ่าฮะ เอามาลงพื้นที่นะครับ ครับ
ค่ะ
กับส่วนรวมออก
ค่ะ
ครับ
เลือกเงินได้เงินใช้แต่ไม่ได้คนใช้ ถ้าเลือกคนได้คนใช้และก็จะได้เงิน
อืม
นะคะที่
นะครับ
ครับ
สำคัญจะได้ความเจริญกลับสู่ในเรียกว่าพื้นที่ของท่านดีกว่านะคะช่วงนี้
ใช่
ครับ
เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะเริ่มเปิดสายหน้าไมค์นะคะท่านผู้ชมท่านใดที่มีประเด็นคำถามเรื่องกฎหมายนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้หรือจะปรึกษาในภาคการเกษตรนะคะวันนี้พี่ป๋องอยู่กับเราพักกันสักครู่ค่ะ
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม